แกะออกมานะฮะเตรียมไปล้างทำความสะอาดนะครับ ทรายเต็มเลยนะครับเอ่ออันนี้เจ้าของโช้คนะแจ้งว่าเป็นโช้คตัวนอกนะผมก็ไม่เข้าใจนอกยังไง นะครับก็ดูก็แปลกๆนะครับเนี่ยอันเนี้ยจริงๆเราก็ไม่ไม่น่ามี นะครับทำของ Triumph มาก็หลายคันไม่น่ามีก็ เอาตรงๆนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันแท้หรือมันปลอมนะผมจะโดนโช้ค โช้คปลอมอีกหรือเปล่านะครับ รั่วด้วยนะครับรั่วด้วยข้างหนึ่งก็แนะนำว่า service เป็นสองข้างไปนะครับอายุมันไล่ๆกันนะครับเดี๋ยวเราไปล้างคราบทรายออกก่อนนะครับ เห็นว่าไปเที่ยวไปเที่ยวลาวเพิ่งกลับมานะสภาพก็เป็นอย่างที่เห็น <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงหรือโช้คนะครับตัวของ Triumph นะที่ลูกค้าบอกว่าเป็นของ Triumph ผมดูยังไงก็ แปลกๆอ่ะ <laughs> ถึงจะรื้อมาแล้วมันเออก็น่าจะแท้แหละนะครับเพราะว่า ระบบระบบแล้วก็ใช้เครื่องมืออะไรเงี้ยก็เป็นของ Ohlins นะครับเนี่ยเปิดให้ดูเลยนะครับเพราะว่า เป็นตัวอย่างที่ดีนะโช้คที่เราไม่เคย service เลยนะสภาพมันอย่างเงี้ยนะน้ำมงน้ำมันเนี่ยเป็นขี้โคลนขี้โคลนตามที่เห็นเลยนะครับ นะครับน่ากลัวมากนะครับทั้งสองข้างนะครับ อันหนึ่งรั่วอันหนึ่งไม่รั่ว นะครับนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปเอา ตัวทำสเปรย์ทำความสะอาดนะครับมาล้างนะครับแล้วก็ เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับน้ำมันก็ เก่าดำน่าเกลียดมากนะฮะ เหม็นนะครับเหม็นมาก ก็ น้ำมันเสื่อมขนาดนี้นะครับมันก็ไม่มีความนุ่มนะครับ อันนี้ก็ใช้งานจนมันรั่วนะครับก็ ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยแหละนะครับก็ พยายาม เมื่อเห็นคลิปผมแล้วนะก็ตัดสินใจส่งเข้า service นะครับ ไม่ส่งเข้าโรงงานก็ส่งเข้าร้านที่เขาดูแล Ohlins โดยตรงนะครับ ร้านที่ดูแล Ohlins โดยตรงผมมีความ ผมมีความเชื่อนะว่าเขาคงไม่ลักไก่ลูกค้านะครับเพราะว่า ผลงานเขาคงการันตีนะครับ ส่วนใครที่อยู่ใกล้รังสิตหรือว่าคิดว่าอยากจะให้ผม service ให้ก็ส่งมานะครับ เลเวลหนึ่งนะครับคุยให้ชัดๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนอะไหล่ใดๆนะครับเราจะถอดล้างทำความสะอาด ไม่มีการรับประกัน ความเสียหายเช่นว่าซีลรั่วอะไรพวกเนี้ยไม่เกี่ยวกับผมนะครับเพราะว่า ผมล้างทำความสะอาดนะครับ เเราไม่ได้ถอดซีลนะครับไม่ได้ถอดซีลแต่เราถอดชิมวาล์วถอดอะไรไปล้างนะครับ ถ้าเป็นเลเวลสองอย่างลักษณะนี้คือซ่อมนะครับก็แนะนำซ่อมคู่นะครับ ซ่อมคู่ก็จะมีงานรับประกันให้หกเดือนนะครับเราจะเปลี่ยนซีล O-ring นะครับ ก็มีการรั่วหากมีการรั่วเกิดขึ้นนะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเกิดขึ้นนะครับส่งมาเคลมได้ แต่เท่าที่ผมเปิดร้านมายังไม่มีการเคลมเกิดขึ้นนะครับ ไปครับลงมือล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดซ่อมกันครับน่ากลัวจริงๆนะครับ ห้อง น้ำมันนะกระบอกก็ เป็นรอยสึกหรอเว้าเข้าไปนะครับอันนี้ไม่ดีเลยนะครับไม่ดีเลยสำหรับ โช้คนะครับ เหมือนกันนะกระบอกสูบรถยนต์ก็ควรที่จะผิวเรียบนะไม่มีริ้วรอยไม่มี รอยสึกนะครับ กระบอกโช้คมันแย่อยู่อย่างหนึ่งคือมันไม่สามารถที่จะไปตีปอกหรือว่าไป overhaul เปลี่ยนลูกสูบให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เหมือนรถยนต์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานของโช้คเนี่ยก็ควรที่จะ มีการ service น้ำมันนะครับก็เหมือนเราขับรถนะครับเราก็ยังต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเลยถูกไหมครับ ครับก็ทำการถอดนะครับรื้อจนเหลือแต่ แกนโช้คเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ ทำความสะอาดภายในนะครับภายในภายในเป็นท่อทางเดินน้ำมันนะครับไม่ได้ว่าเป็นแกนเหล็กตันนะครับเพราะฉะนั้นรักษาแกนโช้คให้ดีอย่าให้เป็นตามดอย่าให้มีรอยสนิมเกิดขึ้นอย่าให้มีรอยริ้วรอยขีดข่วนนะครับ ล้างรถแล้วก็เอาแปรงสีฟันคนนุ่มๆนะขัดๆล้างๆมันหน่อยนะครับ ใช้โช้คแท้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับมีอะไรเปลี่ยนเยอะแยะนะครับ ครับพามาดูน้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับน้ำมันใหม่เนี่ยก็จะใสอย่างนี้เลยนะครับคุณสมบัติการหล่อลื่นนะครับ การสร้างแรงต้านแรงหน่วงนี่บอกเลยว่าเหมือนโช้คเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ พามาดูนะครับโช้คที่เราซ่อมเรียบร้อยนะครับกดลงไปจนสุดนะครับแล้วก็ปล่อยโช้คก็ยกตัวขึ้นนะครับ นี่เราจะลองปรับจังหวะ rebound ดูนะครับ
ตั้งแต่ปืนต้นเนี่ยเป็นปืนยาวยาวมากๆเรียกว่ายาวถึงเก้าคืบ เป็นปืนที่ใช้ยิงบนหลังช้าง ยาวขนาดนี้น่าจะต้องมีไม้
กดแล้วค่อยๆยืดตัวขึ้น นี่คือจังหวะ rebound นะครับ
เพื่อให้
อีกทีหนึ่ง
พระนเรศวรก็มองมาที่ฝั่ง
นะครับแบบนี้คือโช้คที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์นะครับ
ม้าอยู่นั่น
ถ้า
คิดว่าคนนี้แหละ
ประกอบผิดสเปค ทุกอย่างผิด spec sheet นะครับมันจะไม่ทำงานแบบนี้นะครับ ไปล้างทำความสะอาดประกอบสปริงก็พร้อมส่งมอบครับ โช้ค service เรียบร้อยนะครับซ่อมเลเวลสองนะครับรับประกันหกเดือนนะครับ test เรียบร้อยนะล้างทำความสะอาด นะครับของ พี่ท่านนี้ก็เอ่ออยู่แถวแถวไหนนะแถวโซนโซนพระรามสองอะทาง สมุทรสาครแล้วมั้งอ่าถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เรียบร้อยนะครับไปลุย ลาวทริปลาวสปปลาวกลับมาโช้คเรียบร้อย <laughs> แตกนะครับก็ซ่อมเรียบร้อยมีรับประกันให้นะครับอันนี้ก็ test ให้ดูในตามคลิปแล้วนะครับ นุ่มนวลปรับ rebound compression ได้นะครับสนใจก็ส่งมา service กันนะครับให้ความสำคัญบ้างนะครับโช้คระดับพรีเมียมอย่าไปใช้ว่าใช้จนมันรั่วแล้วก็ค่อยส่งมาไม่งั้นมันจะเว้านะฮะมันจะเว้ามันจะสึกนะความสึกหรอเกิดขึ้นแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับเรา service ตาม spec sheet เลยนะครับ แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันอีกนะครับปริมาณน้ำมันห้องกงห้องแก๊สนะครับ ก็ service ด้วยน้ำมันนะครับ จาก Ohlins แล้วก็เครื่องมือนะครับจาก Ohlins นะครับ โช้คก็จะกลับมาเป็น Ohlins ใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซื้อโช้คแท้นะครับ อย่าไปใช้โช้คก๊อปปี้อย่าไปเอาของเก่าไปโมนะครับ อะไรมี นะครับ ซ่อมบำรุงได้ให้มันกลับมาเป็นสภาพ Ohlins ใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนุ่มนวลนะครับ สนใจก็ส่งมานะครับ ใกล้ไกลไม่ใช่ปัญหานะ สมัยนี้ระบบการขนส่ง พัฒนานะครับ บางคนแบบ โอ้นึกว่าอยู่ใกล้ๆ <laughs> ผมอยากจะถามบอกผมต้องอยู่หลังบ้านคุณเลยไหมนะครับ มีบางคนแบบโอ้โหลีลาเยอะนะครับ เอาตรงนะลีลาเยอะก็ไม่ต้องมาไปทำที่อื่นนะครับ ผม ก็มีสองมือนะครับ มีเวลาทำช่วงกลางคืนนะครับ ขณะนี้เวลากี่โมง นะครับ นะจะเที่ยงคืน <laughs> บางต้นนะครับ บางช่วงทำตีหนึ่งตีสองนะครับ ก็ เรา เต็มใจยินดีให้บริการนะครับ ให้กับลูกค้าที่ อยากจะมา service นะครับ ไม่ใช่แบบว่าเน้นถูกนะครับ ถ้าเน้นถูกผมบอกเลยคุณโดนดี โอกาสที่คุณจะโดนดีสูงมากนะครับ เพราะว่าราคา มันมักจะคู่คุณภาพเสมอนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ service โช้ค Ohlins นะครับ ให้กลับมาเป็นโช้ค Ohlins ใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งด้วยน้ำมัน แล้วก็เครื่องมือ จาก Ohlins นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ